เฮ้ย ลืมติดตาม
เออเออใช่ลืมติดตาม
ลงเดือดสักลงเดือดตรงลงเดือดสักตาหนึ่งวะ
เอาดีเอาดีเอาดีลงเลย
เอาดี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 
คาปาโคคาปาโค
คืออะไรวะ
เฮ้ย โอ้โห เรามาช้าเกินไปว่ะ แล้วไง
เอาลงลงนี่ก็ได้นะเนี่ยปลาซากปลาหักพังเลย
stream กูหลุดแน่นอนเลยกูไม่ stream แม่งละไอ้เหี้ยเล่นเลยดีกว่าอุ้ยคนโคตรเยอะ
น้องแม็กเขาไปไหนอ่ะ
เฮียคนโคตรเยอะเลย
ใช่ไง
แล้วทำไมของทำไมของกูมันร่อนอย่างเงี้ย เออ ไอ้เหี้ยหายสักที
stream ไม่ stream กูหลุดไปละโต้โต้ stream กูหลุดยังโต้ดูให้หน่อย
หืมไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดว่ากูไม่ต้องแบบวิ่งหนีหาที่หลบเก็บของอะไรงี้เลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
กู ใช่ไม่จำเป็น
โอ้ยแย่จัดแย่จัดกูไปหาอัดไฮไลท์ไฮไลท์คนเดียวก็ได้วะ
มีคนน้อยใจมีคนน้อยใจไม่ต้องน้อยใจโต้
เออไม่ต้องน้อยใจไม่ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs>
แรมแต่สองตัวครับ
วายพี่ผมผมปิด stream แล้วครับอืม
ก็ลื่นอ่ะก็ลื่นอ่ะเออลื่นจัดเลยเปิดเลย stream มาลื่นจัด
จะลื่นอ่ะ
เมื่อกี้นี่กูหลุดไอ้เหี้ยเน็ตหายไปเลย
ก็ก็ลื่นไงลื่นจะหลุดเลย
ลื่นจนหลุดเลย
เออ
อืม
เออ
จริงอ่ะ
อืม อืม
ของจริงไงลื่นจนหลุด
ของจริง
บัฟ บัฟโหดจัด
เฮ้ยบวกดิร้อยเหี้ยอะไรฟาร์มอยู่ตรงนี้ ไม่มีของหรอก
Spotter Scope มัน
มันไม่มึงไม่มึงไม่ใส่เกราะบวกเลยไงไอ้เหี้ย
กู ตีบวกเนี่ยกูตีบวกหมดละเว้ยไอ้
Spotter Scope มันทำเหี้ยอะไรได้วะ
เอาบวก
เหี้ย
นี่ไงบวกนี่ไง
ไม่ใช่บวกกูบวกมันเฮ้
โดนล่อ
Spotter Scope มันทำอะไรได้วะ
ย
ฮะ
Spotter Scope
มึงลองส่องดูดิมันจะเห็นเป็นคนเหมือนไอ้นี่เลยเว้ยเหมือนโปรเลยเว้ยถ้ามึงเจอคนอ่ะ
เหรอ เพื่อนเห็นด้วยปะ
มองทะลุเหรอ
มันจะ mark บอกเพื่อนเลยลองใช้ดูดิ
กูทิ้งไปแล้ว
ไอสัตว์
อ๋อ
แอะแอะมีตัววิ่งอยู่ข้างหน้าเรา
มันมันกินช่องปืนช่องหนึ่งเลยอะ
ใช่
เอาดิแบกเลยเส
นี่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 เสื้อเขียวเสื้อเขียว
แบกเลย
ขอดูพวกมึงยิงกันดิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายไงวะโต้ไอ้เหี้ย
ไม่โดนสักนัดก็ดีค่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ย
มีอีกตัวหนึ่งบอททั้งนั้นเลยสัตว์ปืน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 
อุ้ยปืนเฮียแล้วน่ะ
ไปกูกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ดีกว่า
มีอีกเหรอ
เฮีย
ในเมืองนี้หมดยังวะ
ยังยังเพียบ
โคตรจะเดือด
โคตรตึงโคตรอันตราย
ก็จะลื่นเลยอ่ะ
โคตรจะลื่นอ่ะลื่นจัด
ลื่นเหี้ยๆเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
ของจริงว่ะ
ของจริงของจริง
ลบหลู่เขาไม่ได้นะเนี่ย
เออ
จริง
ก็เขาลื่นขนาดนี้
เฮ้ยกูเจอละ
ก็เขาลื่นเลย
ยิงอะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมดตกใจไดโนเสาร์
อ้าวใครลาดกูใครลาดกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้โต้ของเล่น
อืม
ของเล่นสุด
อะไรวะ
ของเล่นสุดพิสดารของเรา
<laughs> อันนั้นปะวะ
เจอโบะกูเจอโบะกูเจอโบะ
ใครใครจะคูณสามไหม
ใช่
ใครกูสามใครกูสาม
เอาไหมไม่มีไม่มีกูทิ้งนะ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เอ้ยยังไม่ยังไม่ยังไม่ไอ้นี่วะยังไม่เคลียร์วะ
อ้าวยังไม่ได้กระเป๋าเลยคอยเอ้ย
อืมโว้ยเอ้ยมาเลย
กูยังไม่มีก่อเลยสัตว์ไปบวกบวกบวก
ไอ้ยฟาร์มก่อน
เฮ้ยเจ็บ เจ็บปืนยิงสโมกเลย
ไม่ฟาร์มแล้วไม่ฟาร์มแล้ว
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มก่อน
กูจะบวกกูจะบวกของฟูแล้วเนี่ยกูพร้อมตาย
เฮีย
เอ็มสองสี่เก้า
มึงพูดอย่างงี้กูความคิดกูไปอยู่ล็อบบี้แล้วไอ้เหี้ย
เออพร้อมกับล็อบบี้เรารอกูเลยเอาเฮียเปลี่ยนบวกอีก
มึงต้องไปรอมันไม่ใช่เหรอวะ
บวกบวกรอยเฮียอะไรบวกบวก
มันบอกพร้อมกับลอมบี้แล้ว
เฮ้ยเมคคิกเมคคิก
รอแป๊บนึงกูดื่มกูกูดื่มยาอยู่ไปเป็นลูกซองยิงกันใหญ่
ไม่ฉีกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอเฮียมันลาดว่ะไอสัตว์เฮ้ย
เลยนะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่ลาดว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่อีรักเหรอ
สเต็ปเยอะเหรอไอสัตว์สเต็ปเยอะเหรอ
มาร์กดิมาร์กดิอยู่ตรงไหนวะ
อย่าลัดกูอย่าลัดกูอย่าลัดกูซ้ำก่อนเลยแถวบ้านนี่แหละเฮ้ยขวานอนตายตายแล้วนี่
ตายตายขวาตายอยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านนี้แหละ
มีมีนี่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 เห็นแล้ววิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่ไม่มีส
สักหลังหนึ่ง
บวก
โมกไม่
วิ่งอยู่
บวกบวก
ไม่มีไม่มี grenade ว่ะ
เฮ้ยขวาขวาสโมกขึ้น
กูสโมกกูสโมกกู
เที่ยงปลาไกลถึงนั้นเลยเหรอน่ะ
กูยิงปืนสโมกกูเป็น
อืม
ชาร์จเลยก็ได้มั้งกูเห็นตัวเดียวเอง
สโมกนี่นี่นะสโมกพนักงานเปิดงาน
เฮ้ยกูไปไดโนเสาร์สีเหลืองดีกว่าไอ้เชี่ย
ประมาณคนมันโคตรตึงเลยครับคนมันโคตรตึงเลย
เฮ้ย เสียงหน้ากู
เฮ้ย
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
เสียงหน้ากูเสียงหน้ากูแถวเนี้ย
เฮ้ยไหนอีกอะ โอ้โหไอ้เหี้ยลุมยิงขนาดนั้น
มีเสียงตรงกูนะมีเสียงตรงกู
แต่ตรงไหน
คนในสัตว์นี่นี่หลังต้นไม้นี่
เจ็บยังเจ็บยัง
ไม่ไม่ไม่
ขวาตานมีตัวหนึ่งต้านขวามันมีตัวหนึ่ง มีหัวมันอยู่
สวย
แต่บอทเหรอเนี่ย
ทั้งนั้นเลยสัตว์
เอ๊ะกูได้เสียงเคาะแป๊ก
เออนังแปะ
ฝั่งนู้น
กูวิ่งโคตรไว กูวิ่งโคตรไว
ทำไงไม่ไวอ่ะ
ใส่ชุดสีเหลือง
ดีด
ไอ้บ้านนี้ไปฟาร์มกันปะ
โซนิกล่างไอ้นี่ปะเนี่ย ไอ้ซูเปอร์โซนิก
เฮ้ย สองคนสองคนสองคนข้างหน้ากูเลยคนคน
เดี๋ยวละ
ใช่เหรอ
เจ็บเจ็บตัวหนึ่ง
ไหนวะ
คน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 
ไหนวะ
มันวิ่งตีคู่มันเลย
มีมีในเมืองอีก
เรียกว่าเมืองได้ถูกเหรอวะน่ะ
เออสร้างปัญหาพังก็ได้วะ ศพมันกิ้งลงภูเขาด้วยเหรอวะ
เฮ้ยตรงนี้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  โอ้เดี๋ยวไอ
เอา damage ครับเอา damage
มีมอไซค์มอไซค์มอไซค์ โต้งั้นกับกูปะโต้โต้งั้นกับกูโต้
ไหน
หึ
เฮ้ยมอไซค์ยกล้อได้ด้วยนี่หว่า
งั้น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 
ไม่ได้นี่กดอะไรยกกูยกไม่ได้อ่ะ
คันนั้นยกได้คันนั้นยกได้
อยากได้
มอเตอร์คอร์สใช่ไหมเออน่ะ
เออ
เออ
กูเคยลองแล้วมันไม่ขึ้นให้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
น่ะเห็นไหม
เฮ้ยหลังมาที่ที่เดิมเราที่เดิมเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้โต้
อุ้ยไอ้
มันจะวิ่งมา
ไอ้เหี้ยเสียแล้วกูก็โดนเนี่ย ไอ้เหี้ย
สมมติไม่มีโต้โต้กดกดกดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยโต้โต้ขันมาโต้โต้โต้ขันมา
โคตรเหี้ย กดเหี้ยอะไร
ไม่กดใครก็ได้กินกดให้หน่อย ไอ้โต้วิ่งกระโดดตัดหน้ากูไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้นเขาปะต้าน
ไอ้สัตว์
ฮะ
ขึ้นเขาไปชิดมันปะ
แป๊บกินยาน้ำก่อน
กูกำลังจะงั้นไปเลยไอ้เหี้ยโต้แม่งขัดดาวรุ่งเลย
เนี่ย
มอไซค์กูหายไปไหนละ
ทำไมในสโมกมันแหลกจังวะ
อะไรอะน้องแหลกเหรอพี่ไม่เห็นแหลกเลยนะ
มันไม่ถึงกับแหลกเว้ยมันหน่วง
โต้ขึ้นมาโต้ขึ้นมา
มิล
ขึ้นเหี้ยอะไรกูไม่มีปืนกล
เออ
เอ้า
เฮียเอาอีก
ชนกันอีกแล้วเอาไอ้เหี้ยขยันจริงๆ
พอเถอะมึงไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันโดนระเบิดมันมันปาระเบิดใส่กันมันปาระเบิดใส่กัน
เฮียชนกูน็อกได้ฮะ
กูเห็นมันวิ่งแถวๆนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ตาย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 
แล้วเนี่ย
อืมเหมือนได้ยินเสียงมาจากแถวนี้นะ
เอาศพเหรอวะเนี่ย
ตบกูยิงน็อกไว้
เฮ้ย เอ็ม สองสี่ ว่ะ
ไอ้มานว่ะขับรถมาหน่อยเฮีย
มันดีเสียงแม่งโคตรเล้าอ่ะ
เออ
มึงลองเบิ้ลตัดดูดิเฮียสองจังหวะเบิ้ลตัดกูก็งงเหมือนกัน
<laughs>
มอเตอร์ไซค์สิมอเตอร์คอร์สสี่จังหวะ
สองจังหวะนะเว้ยแต่มันเบิ้ลตัด
เฮ้ยยกล้อยกล้อ
แต่มันเบิ้ลตัดได้เฮีย
ไอ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์มา
ยิงดิยิงยิง
จริงๆกูเจ็บไอ้เหี้ย ยกล้อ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 เหี้ยยกล้อ ยกล้อยกล้อเอ
ทำไม
๋
ทำไมมึงไม่ไปเล่นนั่นเนี่ยวะ ดาวฮิล
เออดาวฮิวที่กู
อะ
ที่กูเคยโหลดเล่นนะไอ้สัส
มึงไม่ไปเล่นดาวฮิลวะทำไมจะเป็นเงี้ย
ยกล้อ ยกล้อยกล้อยกล้อเหินปี
มันไม่เหมือนเกมวิบากอะดาวฮิลมันสนุกก็จริงไหมแต่มันไม่เหมือนเกมวิบาก เสน่ห์มันต่างกัน เดี๋ยวชนกูอีกนะ <laughs> ล้ม เฮ้ย
เสียครับเสียครับน้อง
เสียเนี่ย
ดูเหินเหินลูกนี้ ไอ้เยโตเป็นไงล่ะ
ของจริงครับของจริง
ของจริง ต้องลองขับออโต้คนมันเลยเหี้ย
เออกูขับบ่อยแล้วตอนเล่นคนเดียวอะอ่านไฮไลท์อ่ะ
เดี๋ยวกูไปเช็คในวงให้นะ มึงตามมา ทีหลัง กูเสี่ยงตายเพราะเพราะดูคนให้เลยนะเนี่ย
อ้างเปล่าเราอ่ะ
ไอ้ยเจอน้ำมันปะมีน้ำมันปะ
เฮ้ยเสียงที่อะไรวะ
อืม ไม่ Discord เด้งเองเหรอ
เหลือห้าคนเอง
กระทะสะท้อนกระสุน แมตช์นี้กูไม่ได้เล่นปืนกลเลยเนี่ย เล่นแค่ต้นเกมเอง late game กูพก snipe สองกระบอกเลย
ไอ้เหี้ยสับเกียร์รอบตัดเลยนะโต้เหี้ยงงเลย
ไม่ใช่ไง สองจังหวะรอบตัดอ่ะ
ไม่มีไม่มีคนครับไม่มีคนมันได้ เฮ้ยใครไม่นอนอยู่ตรงนี้วะ ตกใจ
สโคปอะไรสูงสุดเนี่ย
แปดเอ้สิบห้า
หาได้แต่ในแอร์ดรอป
หาได้จากไหนอะ
อืม
เจ๋วจริง
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ยิงทิ้งแม่งเลย
ขึ้นป่ะขึ้นป่ะขึ้นป่ะ
ไม่เอากูไม่อยากไปตายกับมึง
ๆ <laughs> มีแต่คนไม่อยากไปกับมึง
ตกล้อแล้ว
มึงยังไม่ทันได้ขึ้นรถอ่ะเต้ยบอกแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้แม่งจะชนกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยกูจะกดยิงด้วยซ้ำมันชนกูอะ
กูรู้อยู่ว่ามึงมาไอ้เหี้ย
รู้อยู่
ไม่แล้วตอน
รู้อยู่แต่มันก็ยังจะชนอ่ะนะ
แล้วตอนกู
เฮ้ยกูออกแมปไปเหี้ย
เอาแมปอะไรมันวะ
<laughs> มันกระโดดออกลงทะเลไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
เรียบร้อย
เฮ้ยชุบได้ชุบได้กูมากูมาทันไอ้เหี้ยไอ้ชุบได้ ไอ้เหี้ย ออก
ใครมา
เด็กแว้นจริงๆเด็กแว้นจริงๆสวัสดีตั้น
แมปไปแล้ว
สวัสดีครับ
ไอ้เต้ยออกแมปไปกูเกือบตายเลย
ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำอะไรอยู่
แล้วมันมันเป็นมันมันอะไรวะมันคืออะไรวะเสตรงนั้นอะ
เอาไม่ได้ทำอะไรอยู่หมายความว่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่ ไอ้ขอบสีแดงอ่ะ
มันคือ มันคือจุดห้ามออกเออ
มันคือแบบไม่ให้ออกอ่ะ
ไม่รู้
ถ้าออก
เออ
เหมือนกัน
จะเจ็บ
เดี๋ยวน้ำออกอ่ะ
แล้วแล้วมึงไปโดนตรงไหนวะเสที่มึงน็อกอะ
กูเหินมาพอดีไงกูน็อกตรงนี้เลยน็อกแบบลอยมาเลยอ่ะ <laughs> ลอยมาอยู่ตรงนี้เลย
ตั้นมอนเตอร์มันมอนเตอร์มีเงินเท่าไหร่อะตั้น
ขี่มอเตอร์ไซค์ดูมอเตอร์ไซค์กูอยู่นี่ดิ
อืม
มีเงินเท่าไหร่มอนเตอร์อะกู้ตังค์หน่อยดิ
ไหนวะ
แปดหมื่นเอง
มีไงมอเตอร์ไซค์อยู่นี่
เฮ้ยพอดีเลยซื้อเวฟ
เฮ้ยอ๋อข้างล่างเนี่ยเหรอ มึงมึงลงไปข้างล่างเหรอแล้วมันดึงมันขึ้นมาให้หรืออะไร
เออ <laughs> ไม่ไม่กูอะดึงขึ้นตัวเองขึ้นมาเองไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะเหี้ยอย่าไปเล่นเลย
มันทิ้ง airdrop ลงไปแล้ว
อ้าว ไอ้ดอก
ลงไปไหนไหน
นี่ตรงนี้
มันทิ้งลงน้ำ
นำไปนี่ ฝั่งเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันทิ้ง airdrop ลงน้ำ
ไม่มันต้องยิงให้ล้มเว้ยยิงเครื่องบินให้ระเบิดถึงจะ
ใช่เหรอ
ยิงให้
ได้
ยิงเครื่องบิน
ล้ม
ยิงเครื่องบินให้ล้ม
ยิงพวกปีกยิงให้ระเบิดถึงจะได้
สตาร์ทรถอะไรอ่ะ
เฮ้ยวงอยู่ตรงเราเลย
เอาเอาเอามันให้กูกลับเข้าไอ้นี่วะ
กูว่า กูว่ามึงจอดรถเถอะมันมันได้คงได้ยินเสียงละ
ไม่ก็ดูคนให้อะล่อตีให้ไอ้พวกมึงก็ล็อกไว้รอเลย
ไปดิไปดิ
เอาเฮียอะไร scope ก็ไม่มีกูเนี่ย
กูมี scope สี่ เอ็ม ยี่สิบสี่อยู่ ไปดิเสวิ่งแม่งทุกหมู่บ้านเลยเฮ้ย
เฮ้ย เห็นว่าฝั่งนู้น
เห็นละเห็นละเห็นละนี่นี่นี่
ก็น้ำมันหมดว่ะกูหาน้ำมันอยู่เอาเจอน้ำมันละ
กูกำลังจะโยนน้ำมันให้เลยเส
เอาละ
กูเลดดอทระยะพันเมตรไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยกดกดอะไรเติมน้ำมันวะ
เอ้ยเฮีย return to area
ขึ้นรถไป โยนถังน้ำมันไปให้แล้ว
เฮ้ยตาไอ้เหี้ย ยายอ่ะ
เฮ้ยคนบนเขาตรงที่กู
จะไปละ
mark
เห็นแล้วกำลังไป
เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
หน้าถ่ายชิบหายเล่นสไนแต่มีแค่ red dot
อ่ะกูรอตีนให้
ล่อตีนหรือไปตาย เอาให้ดีนะ มันต่างกันนะเส
เข้าไปหม่งกระสุนให้
เออ อันนี้ค่อยได้หน่อย อันนี้คุ้มค่าเลยอ่ะ
มี เอ็ม ยี่สิบสี่ทั้งข้างซ้ายว่ะ เสียงปืน
วิคนลั่นเลยเสียงปืนข้างหน้าตรงเนี้ย
เนี่ยเสียงปืน เอ็ม ยี่สิบสี่แถวเนี้ย
ไอ้เศษถ้ามึงมีปืนพกมึงถือยิงได้ด้วยนะเว้ย
เออก็รู้อยู่
เอาปืนสโมกยิงมันเด็
<laughs>
<laughs> ถ้าเป็นสโมกพิษอะพอยิงได้อยู่เว้ย
มันอาจจะเน้นว่าเป็นกระสุนบล็อกก็ได้มันอาจจะเน้นกระสุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตัว เอ็ม ยี่สิบสี่แล้ว
ตรงไหน
นิ่ง ๆ เลยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนอนเลยสัตว์ไอ้ตัวเก็บเสียงก็อยู่ไหนวะได้ยินเสียงอยู่น่ะ
ไม่หายไปไหนวะ
หายไปไหนแล้ววะ
มันบวกกันแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ หรืออยู่หรือ
เออเมื่อกี้มันอยู่แถวเนี้ย
หรืออยู่นอกวงไปแล้ววะ เหลืออีกสองคนเอง น็อกตัวหนึ่งนี่ เหลือหนึ่งคนเดียวอะเสวิ่งล่อตีนดิ
เอ้ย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 เปรี้ยวจริง
มันไปไหนวะ
เออกูเขาล่อตีนให้เยอะ
เห็นแบบแบบ นี่นี่นี่
ๆไหนอ่ะ
ได้อีกตัวหนึ่งอะ
ไม่รู้ว่ะ เราต้องยิงฮอให้ร่วงเหรอวะ ถ้าจะเอา airdrop
ใช่ใช่ใช่ลองยิงปะล่ะ
อ๋อถึงว่ามีไอ้ missile พวกนั้นเอาไว้ใช้ทำอะไร
แพสเซอร์เฟียวอะนะ
<laughs> ไม่ใช่ไอ้ของเล่นรอต้านเรียกอะไรนะมอท่า
วอท่า
ใครยิงกูใครยิงกู
ใช่เหรอต้องเอา mortar ยิงเหรอ ไอ้เหี้ยมันยากมากเลยนะเนี่ย
บ้า ไอ้สัตว์เอาปืนกลยิงก็ตกแล้ว
อืมของมันมีให้ใช้อืม
ยิงมันดิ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 
ยิงแม่งอยู่เนี่ยแม่งมึงคิดว่ามึงเป็นโมโม MotoGP เวอร์ชันวิบากไง
ปิดทำไมเหี้ยปิดทำไมปิดทำไมอ่ะ
พังรถมันดิพังรถมันดิพังรถมันดิ
อย่าอย่าเออเหมือนลุงแม็กตอนนี้เป็นลุงเสไปก่อนเอ้ย
ล้ม เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยโคตรมัน
เฮ้ย ไม่ล้ม
ยาง
โอ้ย
ได้ไงวะ
แตก
ยังหน้าแตก
ยางแตก
หน้าแตกยังหน้าแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดมาข้างหลัง
อยู่แถวเราเนี่ยเออกูเจอตัวแล้วกูเจอตัวแล้ว
เห็นละ
ไหนอ่ะ
เจ็บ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 
มาร์คฟ้าเหรอ
เจ็บเจ็บใช่ใช่
ตรงนี้กูเลยตรงนี้กูเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวยทำไมกูไม่ยืนวะชุบกูหน่อยทำไมกูไม่ยืน
โห
กูแทบไม่ได้ยิงที่อะไรกูขับรถทั้งวันเลยเนี่ย <laughs>
มันตัวทำ
เฮ้ยมันไหวอ่ะ
ตัวทำจังหวะนะเว้ย
เฮ้ยซูซูเตอร์ดิซูเตอร์ดิ
ไอ้แบกกูไปไหน มึงจะแบกกูไปไหน ไอ้เหี้ยแบกกูเข้าพีระมิดซะด้วยนะ เออที่จริงมันแบกเพื่อนได้นี่หว่าไม่จำเป็นต้องให้เพื่อนมาคาน
กด F ค้างเหรอ
ใช่ ถ้าถ้ากด
เดี๋ยวค้าง
F สองที มึงสนุกกันเหรอวะไอ้เหี้ยจบเกมแล้วยิงกันเลยสัตว์
มันกว่าเยอะเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยขับได้นะเว้ยยกหน้าลอยอะ ล้อหน้า
กูยิงไป
เฮ้ยไม่แต่ไม่แต่ยังขับได้อยู่เลยยกล้อขับได้คล่องด้วย
เฮ้ยตั้นเข้าไฟเอ็มว่ะ
อะไรอะโต้ก็จะตามต้านไปดิกันดิกันดูเอา
ไอ้เหี้ยมึงดูปล่อยให้มันเล่นคนเดียวเนี่ยนะ
โอ้โหเดอะแบกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไม่อยากจะพูด
ดูเอา
เนี่ย ของจริงว่ะ
เมื่อไหร่จะเจอคนตึงๆวะไอ้เหี้ยอยากเจอคนตึงๆว่ะ เมื่อไหร่จะเจอคนตึงๆวะอยากเจอคนตึงๆชิบหายเลย